สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ชื่นชอบนกเขา <coughs> นกเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ กรงนกสวยๆนะครับ แปลกตาแปลกแนวนะครับ ของคนขายสุ่ม วันนี้นะครับไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็มาลงซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าเอาไม่ทำงานให้เขา <laughs> ก็โอเคนะครับ มันจะมี เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงมันจะมี หลายแบบที่ยังไม่ได้เอาออกมาให้ดูให้ชมเนาะคือกรงนก ออกแบบใหม่นะครับ ในปี หน้านะครับ ปีหน้าผมถึงจะเอาออกมานะครับ วันนี้มันมีรูปแบบใหม่นะครับ ก็คือกรงนกบอลลูน 17 นิ้วครับ ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างมันจะมี กระด้งนะครับ มีถาดรอง ขี้นกนะครับมีกระด้งนะครับ เคลือบยูนิเทนแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมจะส่ง2ใบ วันนี้ส่งมาแล้ว2ใบพรุ่งนี้จะส่งอีก2ใบนะครับ ก็ ใจเย็นๆครับ ได้กันทุกคนนะครับ ตัวนี้ผมจะใส่สปริงให้เรียบร้อยนะครับ ก็แถมไป ผมจะ ส่ง2ใบเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นบอลลูน 17 นิ้วนะครับ เป็นใบใหญ่มากนะครับ แต่ค่าส่งผมจะบวกเพิ่มอีกนะครับ 50 บาท เพราะว่ามัน ค่าส่งมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเกินมาตรฐานของเขานะครับ แล้วจะเป็น หัวกรงแบบนี้นะครับของผมเนาะ งานละเอียดนะครับ ตัวนี้นะครับ แถมไปอย่างละใบนะครับ และแป้นมันผมก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นหัวกึ่งนะครับ เป็นไม้ประดู่ครับ ตัวนี้ผมก็ใส่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ใส่ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับกรงจักรตรงนี้นะครับลายนะครับ กันนกแงนฟ้าขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ให้มันดูสวยงามนะครับเป็น หัวมน นะครับ ตัวนี้สวยงาม ดูชัดๆนะครับ ตัวนี้ อันนี้ปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ แล้วก็ ทำให้สวยกว่าเดิมครับ ตัวนี้ผมจะปรับให้ต่ำลงนะครับ ตัวนี้นะครับพื้นมัน จะทำให้เล็กลง เพราะว่ามันจะได้ ขยายซี่ให้ขึ้น ขยายซี่ขึ้นให้มันกว้างขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก้นมันนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ก้นตัวนี้ เปลี่ยนเป็นสะพานคู่นะครับ คอนผมก็จะทำให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับ คอนคือทำให้มาตรฐานกว่าเดิมนะครับ คอนทำให้ใหญ่นะครับ จะใส่ลายธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้ลายกลึงนะครับใช้ลายขีดเอานะครับธรรมดา เป็นคอนใหญ่นะครับให้นกเหยียบสบายๆนะครับปกติผมจะใส่อันเล็กกว่านี้แต่เปลี่ยนให้เป็นอันใหญ่กว่าเดิมครับ ประตูก็เหมือนเดิมปกติทุกอย่างครับของคนขายสุ่มครับ ตัวนี้70ซี่นะครับเป็นสีน้ำตาล ตัวนี้ผมใส่สีเยอะนะออกดำนะครับ ออกดำไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่าออกดำก็สวยนะครับ ตัวนี้ใส่สีย้อมเยอะหน่อย มันจะไม่ดำสนิทไง ไม่ดำปี จะออกดำออกน้ำตาล นะครับสวยงามครับ มันมี2ใบนะครับเหมือนกันนะครับอีกใบหนึ่งก็เหมือนกันครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกใบหนึ่ง ตัวนี้ผมจะแขวนไว้นะครับพ่นสีแขวนไว้ผึ่งลมไว้นะครับ ลกไว้ คือ ยูนิเทนยี่ห้อนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ4 ชั่วโมงมันก็แห้งแล้วนะครับ แป้นก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆเหมือนกันนะครับ มันจะเดะทุกอย่างครับ อันนี้ส่งไปสงขลานะครับ อันนี้ผมจะส่งลงไปสงขลานะครับ2ใบนะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับผมลดครับ โปรโมชั่นลดก็ถือว่า ได้ค่าแรงแค่ ใบละ ไม่ถึง500นะครับต่อใบนะครับ ก็ ลดให้แกไปนะครับ ก็โอเคนะครับ มันจะมีอีกผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมเป็น ผ้าปาเตะนะครับเป็นลายพิกุล นะครับก็สวยดี ผมเลยเอามาตัวนี้มันจะหนา ผ้าพวกนี้จะหนานะครับผ้าจะสวยพวกนี้เนาะ ก็โอเคมีกระป๋อใส่ข้าวนะครับกระป๋อใส่ข้าวแล้วก็น้ำ นะครับ โอเคไม่ได้ลงคลิปนานลงแค่5 นาที6 นาทีก็พอนะครับรอชมคลิปหน้านะครับถ้ามีเวลาก็จะมาลงคลิปแล้วก็เอากรงนกเขาใหญ่มาให้ดูแล้วก็ขั้นตอนวิธี รอให้ว่างก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงไป คลิปให้นะครับการสอนการทำกรงนกนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม คนขายสุ่มด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับพอสู้คนเดียวทำคนเดียวนะครับทุกอย่างทุกขั้นตอนนะครับ ก็โอเคขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ